กองทุนใหญ่ชื่อกองทุน BlackRock นะครับเป็นกองทุนใหญ่ที่สุดของโลกนะฮะจับมือกับ GIP Global Infrastructure Partner อัดเงินลงทุนกว่า หนึ่งแสนล้านบาทในไทยนะครับผ่าน True ไอ ดี ซี เพื่อสร้าง GigaData Hub ศูนย์ข้อมูลใหญ่ที่สุดเพื่อรองรับ Cloud เอ ไอ นะฮะโอ้โหวันนี้เนี่ยเป็นข่าวที่ข่าว Exclusive มากๆเพราะว่าคนที่เอาข่าวนี้ออกมาคือเขายังไม่แถลงข่าวเลยนะครับแต่คนที่เข้าไปอยู่ในห้องประชุมด้วยเนี่ยคือคุณหนุ่ยพงสุขนะฮะ
อ่า คุณหนุ่ย
หนุ่ยแบไตเนี่ย <laughs> คุณหนุ่ยแบไตก็เป็นแหมนักข่าว Executive มากเข้าไปอยู่ในห้องด้วยถ่ายรูปออกมานะครับก็กองทุนนี้นำโดยคุณสุภชัยเจียรวนนท์แล้วก็คุณซิกเว่เบเก้นะ
ครับ
โอ้ชื่อซิกเว่นี่ไม่ธรรมดานะครับพี่พศครับ
ใช่ครับ เพราะว่าถ้าหลายหลายคนอาจจะคุ้นเคยกันดีว่าเป็นอดีต ซี อี โอ ของ ดี แท็ก ใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็มาควบรวมตอนหลังก็มาควบรวมก็คือระหว่าง True ดี แท็ก นะครับ แล้วก็คุณสุประชัยก็ดึงคุณซิกเว่นี่แหละเป็นแบบกูรูเป็นสุดยอด ซี อี โอ ท่านหนึ่งแหละนะครับ ไม่ใช่ระดับประเทศอย่างเดียวเป็นระดับโลกเลยนะครับ แล้วก็ผมว่า ด้วยด้วยเห็นข่าวแบบนี้นะครับคุณโอกับท่านผู้ฟังอาจจะบอกว่าเฮ้ยยุคของ เอ ไอ เนี่ยมันรุนแรงจริงนะ
อืมใช่ครับ
นะครับ เพราะลงทุนกันขนาดเป็นแสนล้านใช่ไหมครับ แล้วก็ตามข่าวที่ทางทางพี่หนุ่ยพงศ์สุขแชร์อยู่ในแปรไตนะครับ ในโซเชียลเนี่ยก็บอกว่าเป็นระดับที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย ต้องให้การต้อนรับ
อืมเปิดห้องต้อนรับด้วยตัวเองเลย
<laughs> ต้องให้การต้อนรับ ต้อนรับด้วยตัวเองเลยนะครับ แล้วก็มีทางคุณสุภชัยเนี่ยตามไปด้วยนะครับ แล้วก็แอบเห็นแหละไม่ได้แอบก็พี่หนุ่ยเขาก็แชร์ในโซเชียลคุณหนุ่ยพงศ์สุขนะครับแชร์ในโซเชียลเราเริ่มเห็นแล้วนะครับ
ฮะ ครับ
ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งต้อนรับรายการเราวันนี้วันแรกพอดี
รายการเราครับจะมาเล่ามาคุยในประเด็นของการทำ Digital Transformation เพื่อธุรกิจแบบใช้จริง ในฐานะที่ ผมวันนี้เนี่ยก็รับอีกหมวกหนึ่งคือเป็นรองคณบดีฝ่าย Partnership Impact ของวิทยาลัยบัณฑิตศึกษาการจัดการมหาวิทยาลัยขอนแก่นหรือ เอ็ม บี เอ เค เค ยู เนี่ยนะครับก็มีหน้าที่เชื่อมโยงพันธมิตรแล้วก็เชื่อมต่อ Infrastructure ให้ นักธุรกิจในภาคอีสานเนี่ยได้สามารถเชื่อมต่อกับ partner เก่งๆนะครับแล้วก็เพื่ออะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงนะแล้วในยุคนี้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ไม่สำคัญเท่าการเปลี่ยนแปลงให้ตัวเองเนี่ยเข้าสู่เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยนะฮะหรือเมื่อเมื่อก่อนเราเราชิฮิตคำว่า Digital Transformation ใช่ไหมครับพี่พจน์ครับ
ใช่ฮะแล้วเดี๋ยวนี้ก็จะมาเริ่มแล้วต้องมาเป็น เอ ไอ
ต้องมี เอไออ่า
นะครับ ต้องมี เอ ไอ ใช่ไหมครับ ต้องมี เอ ไอ แล้วก็จะมาบอกว่าองค์กรจะต้องเป็น เอ ไอ first company อ่าแต่ได้ยินคำนี้ละ เอ ไอ first company องค์กรทุกคนต้องเป็น เอ ไอ นะ เดี๋ยวไม่จะตกงานนะ ใช่ไหมครับ แล้วก็เศรษฐกิจแบบนี้เนี่ย โหน่าเป็นห่วง ใช่ไหมครับ น่าเป็นห่วง แล้วก็หลายคนก็จะแบบว่าโอ้มีปัญหาเยอะมาก ก็เลยต้องมาใช้ เอ ไอ กัน อันนี้ผมลองถามเล่นๆ ถามโค้ชโอกับท่านผู้ฟังนะ บอกว่า ทราบไหมฮะว่าทุกวันนี้ รู้อยู่แล้วแหละว่า เอ ไอ เนี่ยมันคือเทรนด์มันเป็น the must ละเราไม่ต้องพูดถึงว่ามันมันมันสำคัญยังไงมันจะมาแล้วไปหรือเปล่าคงไม่ใช่ละใช่ไหมครับ แต่วันนี้ผมจะท้าถามหน่อยว่าทราบไหมครับว่าทุกวันนี้เรามีเครื่องมือ เอ ไอ เช่น ChatGPT เนี่ย
อืม
นะครับ ChatGPT คือหนึ่งในเครื่องมือ เอ ไอ วันนี้เรามีเครื่องมือ เอ ไอ ทั้งโลกเนี้ยประมาณกี่เครื่องมือฮะ
โอ้โห
เอ ไอ
นับไม่ถูก
ประมาณกี่เครื่องมือ
นับไม่ถูกแต่ผมเคยเห็นหลักสูตรหนึ่งที่เขาสอนเขาบอกว่าคุณจะเก่ง เอ ไอ ได้ถ้าคุณเรียนหลักสูตรนี้แล้วเขาก็ list เอ ไอ ขึ้นมาสามสิบตัวให้คุณเรียนวันละหนึ่งตัวโอ้เออแค่สามสิบตัวนี้ก็ตายนะฮะ
อ๋อ ประเด็นเป็นอย่างนี้ ตายแล้วฮะอ่ะผมผมจะแชร์ให้ผมผมมีเว็บไซต์หนึ่งนะครับ
แค่สามสิบ
แล้วผมแชร์บ่อยมากๆนะครับ ในเนี่ยการบรรยายหรือในคลาสในอะไรเงี้ยหรือเป็นงาน consult ผมเนี่ยบริษัทต่างๆ ผมแชร์คลาสนี้ขออนุญาตแชร์นะครับใน Facebook กับ YouTube ใครฟัง
ครับผม
เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปตามเว็บไซต์นี้ชื่อว่า there is an เอ ไอ for that นะครับ ก็คือเนี่ยมันมีมันมี เอ ไอ อยู่แล้วแหละนะครับ นี่คือเว็บไซต์นี้ there's an เอ ไอ for that นะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์นี้เลย สังเกตไหมฮะ นี่คือรวบรวมแค่เจ้าเดียวนะ
อืม
เจ้าเดียวเนี่ยมีทั้งหมด สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เอ ไอ tools ท่านผู้ฟังครับคุณโค้ชโอ ผมไม่ได้ใบ้หวย
<laughs> ขอ
สามสี่เก้าแปดเก้า เอ ไอ tools เฉพาะที่ list อยู่ในเว็บไซต์นี้ สามหมื่น กว่า สามหมื่นห้าพัน อ่ะกลมๆ คำถามเมื่อกี้โค้ชโอบอกว่ามีอยู่ สามสิบ ทั้งโลกเนี้ยที่ list มาเนี่ยมีอยู่ สามหมื่นห้าพัน
อืม
แล้วทุกท่านเนี่ยผมเราผมเจอเนี่ยบอกว่าคำถามผู้ประกอบการเลยแล้วกันผู้บริหารผู้ประกอบการเจ้าของธุรกิจเนี่ยถามเหมือนกันหมดเลยฮะ ใช้เครื่องมือไหนดี
อืมใช่ใช่ใช่เนี่ย
ใช้ ChatGPT ดีไหมใช้ Gemini ดีไหมใช้ Claude ดีไหมใช้นั่นคือบอกว่าเนี่ยมีต้องสามหมื่นกว่า แล้วมาดูว่าที่อันนิยมจริงๆเนี่ยมันคือ
ฮะ
ChatGPT ถูกต้องครับ แต่ยังมีอีกหลายๆเครื่องมือ ผมเนี่ยเอาผมส่วนตัวก่อนผมแชร์ให้โค้ชท่านผู้ฟังผมใช้อะไร เอาความจริงเลยนะ
ครับ
ChatGPT ผมใช้ ยี่สิบ เหรียญต่อเดือนผมใช้
อ่า
ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราจ่ายเดือนหนึ่งประมาณเจ็ดร้อยบาทเนี่ยถูกกว่าเราจ้างผู้ช่วยส่วนตัวหรือเลขาอีกนะ แต่ผมก็มีอยู่นะ แต่ว่าบางทีเราตื่นมาตีสามครึ่งตีสี่อย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ไหมหรือตอนนี้เป็นช่วงพักเที่ยง เราเราอยากจะคิดอะไรบางอย่าง หรือมี assignment อะไรบางอย่างเนี่ยบางทีมันทันทีเราใช้ใช้ใช้ฟังด้วยเสียงก็ได้ อันที่สองเนี่ยผมไม่ได้ใช้แต่เป็นทีมส่วนใหญ่จะเป็นทีมกราฟิกทีมดีไซเนอร์ใช้ทีมครีเอทีฟใช้นะครับในการ
อ่าใช่
เอ ไอ Image Generator นะครับสามสี่ห้าผมใช้หมดเลย อันดับหนึ่งสามสี่ห้าผมใช้สามเนี่ยคือ Gemini คือคือด้วยออฟฟิศผมเนี่ยผมใช้เนี่ยผมใช้ตัว Google Workspace
อืมก็จะได้ใช้
นะครับก็จะควบ
Gemini อยู่แล้ว
ใช่ถูกต้องแต่ผมแล้วทำไมต้องไปใช้ ChatGPT นะครับ มันอย่างที่บอกครับ เราใช้อะไรใช้ไปเถอะ
อืม
แต่ใช้มันตอบโจทย์เราแล้วกันว่าตอบโจทย์เอาคำที่เราอยากได้ดังนั้นผมก็ใช้ควบคู่กันมาจริงๆก็เสียเสียเงินอยู่แล้วนะครับแต่ว่าข้อดี
คือเราไม่จำเป็นต้องเรา ฮะเราไม่จำเป็นต้องมีเลขาคนเดียวใช่ไหมฮะ
ถูกต้องเราไม่ต้องมี
แต่แต่
tools อย่างอันเดียว
อ่า
แล้วที่ เอไอ เนี่ยมันเหมือนยุค สิบยี่สิบ ปีที่แล้ว
ครับ
นะโค้ชโอก็คือ มันเหมือนตอนช่วงปี สองพันสิบอะที่เราเริ่มมี mobile application เยอะๆ ถ้าจำได้คือจะมีศัพท์คำหนึ่งว่า
อืม
app economy
อ่าอ่าใช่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 
ตอนนี้จะมีเป็น เอ ไอ economy แล้ว แล้วมันก็จะเริ่มมีแอปพลิเคชันเยอะๆ ตอนนี้ เอ ไอ ก็จะมีเยอะๆ มันเข้าสู่ยุค เอ ไอ แล้ว นะครับ Perplexity อันนี้ผมใช้หนักเลย
อืม
ใช้ใช้ตั้งตั้งแต่การสอนการบรรยายนะครับ รวมไปถึงการทำการทำงานเกี่ยวกับเรื่องของที่ปรึกษาเนี่ยก็ใช้ Perplexity ในการ research หนักเลยแล้ว research เนี่ยผมผม คือ ChatGPT กับ Gemini เนี่ยมันมี Deep Research อยู่ อ่า บางคนไม่รู้ว่าเขาก็ชอบ ChatGPT Deep Research มากกว่า บางคนใช้ Gemini Deep Research ดีกว่า ผมผมเฉยๆอ่ะผมใช้หลายๆ prompt อยู่แล้วแหละ แต่ว่าถ้าใช้หาว่าหา real real time research จริงๆอ่ะผมจะใช้ Perplexity
อ่าใช่เหมือนกันใช้เหมือนกัน
อันนี้ใช้ สุดท้ายเนี่ยผู้ผู้บริผู้บริหารต้องมีเลยฮะอันนี้แนะนำเพราะว่าช่วงเที่ยงเนาะโค้ชโอก็คือเราจะมีผู้บริหาร หรือเจ้าของธุรกิจฟังเยอะระหว่างรับประทานอาหาร ผมว่าอันเนี้ยผู้บริหารทุกท่านเนี่ยต้องมีละ คือ Notebook Notebook แอล เอ็ม
ตัวนี้มาแรงมากตัวนี้มาแรงมากช่วงหลังผมเห็นผู้บริหารหลายๆคนใช้นะครับ
อะไร ใช้ นะครับมันง่าย
ช่วยอธิบายนิดนึงได้ไหมครับมันคืออะไรอาจารย์
มันคือมันคือตัวผู้ช่วยในการสรุปทุกเรื่องราวให้กับเรา อ่า สมมุติเราโยนเข้าไปเปรี้ยงไปเลยนะ โยนไปเปรี้ยงปุ๊บเนี่ยนะครับ มันจะสรุปให้เลย ทำ เอฟ เอ คิว ให้ได้ด้วย นะครับทำ เอฟ เอ คิว ให้ได้ด้วย แล้วก็ทำในเรื่องของ course outline นะครับทำในเรื่องของสรุปสรุปเนี่ยทำเป็นเสียงได้ด้วย
อืมฮึ อ่า
นะครับ ตอนนี้มีเสียงมีห้าสิบกว่าเสียงแล้วมีเสียงภาษาไทยด้วยนะครับ สรุปเป็นการโต้ตอบเหมือนคุยกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมว่ามัน tool พวกนี้มันเยอะประเด็นก่อน เดี๋ยวมันเจาะลึกคือรายการเราเวลาน้อยนะครึ่งชั่วโมง
<laughs>
ครึ่งชั่วโมงไม่นับโฆษณาเหลือยี่สิบห้านาที คือคืออย่างเงี้ยเอาประเด็นก่อน เครื่องมือเยอะอย่างเงี้ย แล้วทำยังไงดี ไปดู
ครับ
task ฮะ สามหมื่นห้าพัน
อืม
เอ ไอ tools มาทดแทน มาช่วยในการทำงานเราเนี่ยหนึ่งหมื่นสามพัน หกร้อยสามสิบเจ็ด task หรือหน้าที่
อืม
นะครับเยอะแยะไปหมด
งานที่งานที่ต้องจ้างคนทำมีงานจ้างทำประมาณสักหมื่นกว่างานเดี๋ยวนี้ใช้
หน้าที่ต้อง หมื่นกว่างาน
เอไอ ทำได้ละ
เอ ไอ มาช่วยได้
อืม
นะครับ สุดท้ายเนี่ยอันเนี้ยประเด็นหลักที่สุดก็คือ ตอนนี้มันจะเห็นประเด็นคือ เอ ไอ เนี่ยไม่ได้มาแทนงานนะ
ครับ
แต่คนที่ใช้ เอ ไอ เนี่ย นะครับ มาทำมาทำแทนคนที่ไม่ได้ใช้ เอ ไอ ได้เพียบเลย ทั้งหมดเนี่ยสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง
นี่คือประเด็นสำคัญ
jobs หรือหน้าที่การงานของเรา ประเด็นก็คือเฮ้ยแล้วท่านจะทำยังไงดีมันมัน เอ ไอ มันมาแน่ๆแล้วถูกไหม ผมก็เลยบอกว่าผมมีผมชอบสไลด์เนี่ยสไลด์พวกนี้
ฮะ
search search ในในใน Google ได้เลยนะนะครับ ก็คือถามว่าแล้ว เอ ไอ Landscape แล้วมาช่วยอะไร
อืม
เนี่ยผมผมคิดว่าจะทำให้ท่านผู้ฟังนะครับ อาจจะแบบใครรู้อยู่แล้ว อาจจะมาช่วยช่วยกันคอมเมนต์เพิ่มเติม เอ ไอ มาช่วยอะไรได้บ้าง นอกจากหน้าที่การงานก็คือเรื่องของฟังก์ชันงาน มันมาทุกสายงานเลยนะ ทุกสายงานเลย ไม่ว่าจะเป็นงานการตลาด
ครับ
นะครับ งานขายนะครับ customer success นะครับ เรื่องของการทำ เอช อาร์ คือทรัพยากรมนุษย์ กฎหมาย operation การ dev ต่างๆ งาน ไอ ที งาน finance
อืม
งาน audit คือทุกสายงานจะโดนหมดนะครับ
ฮะ อืม
นะครับแล้วแล้วมาดูตรงนี้คือผมอยากเนี่ยถ้าไปดูเห็นเห็นในการทดททดแทนงานเนี่ย อันดับที่หกที่ที่ เอ ไอ จะมาแทนครับ อันดับที่หก
โอ้ยตำแหน่งนี้เลยครับตำแหน่งที่น่าจะถูกทดแทนที่สุดในยุคนี้คือตำแหน่ง
คือ ซี อี โอ ฮะ
ซี อี โอ
อันดับที่หกของโลกที่จะโดน เอ ไอ ทดแทนนะฮะและอันดับที่เก้าฮะอันดับที่หกกับอันดับที่แปดฮะผมรู้สึกเสียวไส้ ผมเหลือเกินไม่รู้โค้ชโอไปเรื่อยแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะตกงานแล้วเนี่ย
<laughs> ครับ เป็นที่ปรึกษา
เอไอ มาแทนแทนเอ่อหัวหน้าปฏิบัติการด้าน strategy คือด้านกลยุทธ์คือ
อ่า
Chief Strategy Officer
ครับ
โอ้เสียวสันหลังนะ นี่คือจาก
อ่า
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง งานเนี่ย งานอันดับหกคือ ซี อี โอ งานอันดับแปดคือ Chief Strategy Officer
โอ้โห
นะครับ ทีเนี้ย
เพราะว่าเพราะว่าเขาสามารถ ออกแบบข้อเสนอเชิงกลยุทธ์ได้มากกว่าที่ปรึกษาหลายๆคน
ถูกต้องเขาสามารถใช้
อ่า
เอ ไอ มาเป็นผู้ช่วย
ครับ
นะครับ แล้วผมรู้สึกว่าอันเนี้ยพอมาถึงจุดเนี้ยคำถามคือวันเนี้ยอาจจะไม่ได้คุยว่าเครื่องมือไหนดีที่สุด
อืมครับ
มีต้องเยอะ สามหมื่นห้าพัน เครื่องมือ ผมให้หลัก หลักเนี้ยใช้ได้จริงแล้วผมเนี่ยใช้หลาย ๆ ธุรกิจก็ใช้แบบนี้จริง เอ ไอ อย่าไปมองว่าเป็นเทพเจ้า มองเป็น tools นะมองเป็นเครื่องมือ อันนี้คือเอกสารของ OpenAI เจ้าของ ChatGPT บอกว่าคุณจะเริ่มใช้ เอ ไอ เนี่ย นะครับ อย่าไปบอกว่าฉันจะต้องอย่างอย่างที่โค้ชโอบอกจะต้องไปเรียนจะเป็นเทพ เอ ไอ เลยมีต้องสามสิบเครื่องมือ เรียนเรียนจบออกมาฮะ
<laughs>
มีอีก สามหมื่นห้าพัน เครื่องมือฮะ
ไปเรียนต่อ ไม่ต้องทำงาน
ทำยังไงดีแล้วใช่
เรียนไปเรื่อย
มันจะเรียนจะไปถึงไหน อันนี้คือผู้บริหารเนี่ย คนทำงานจะบ่นอย่างนี้ ไม่ไปใครใช้ Microsoft Office ก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือ Microsoft Copilot Microsoft เอ ไอ Studio บาบาบาเยอะแยะมากมายเลย ปวดหัวไหมฮะ ผมก็ปวดหัว
ครับ
แล้วผมเอาหลักการเนี้ยเขาแจกฟรีด้วยนะ เดี๋ยวผมไปแปะในใน Facebook กับตัว YouTube FM เก้าสิบหกจุดห้า เราให้นะครับ ดาวน์โหลดฟรีเลยนะครับ คือก่อนจะเริ่มใช้เครื่องมือ อย่างแรกนะคุณต้องบอกว่าคุณจะใช้เครื่องมือ เอ ไอ เนี่ยคุณจะมาใช้เพื่อสร้างโอกาสหรือแก้ปัญหาอะไร
อืม
ให้กับธุรกิจของคุณ
เอ่อใน
เพื่อจะทำอะไร
ใช่เราภาษา Seven Habits ก็คือว่า begin with the end in mind รู้ก่อนว่าจะเอาไปทำอะไร
ใช่
นะ
ใช่ หรือ start with why ก็ได้จะเอาหลักการไหนก็ได้ แต่คุณต้องรู้ว่าเฮ้ยคุณจะทำเรื่องอะไร วันนี้วิกฤตวิกฤตธุรกิจเยอะ แต่วิกฤตของทุกธุรกิจแต่ละธุรกิจมันไม่เหมือนกัน บางคนมีปัญหาเรื่องการขายเรื่องรายได้
อืม
การควบคุมค่าใช้จ่าย เรื่องซับเอ่อเรื่องโลจิสติก เรื่องของการจัดซื้อ เรื่องของแล้วแต่มันมีเยอะแยะมากมายเลย นะครับ คุณไปไประบุก่อน ตกลงเนี่ยปัญหามีร้อยหนึ่ง แก้ไม่ได้ทั้งทุกอย่างหรอกครับ คุณเลือกสักหนึ่งถึงสามอย่างพอ ว่าถ้าแก้แล้วจะสร้าง Impact ได้มากขึ้นนะครับ นี่คือเรื่องหลังจากนั้นฮะ ก่อนที่จะทำฮะคุณต้องเรียกว่าเรียนรู้ร่วมกัน คนในองค์กรคุณเนี่ย นะครับ ต้องมาเข้าใจกับปัญหามีแบบนี้นะ เราจะแก้ยังไงมามาเรียนรู้เรื่องของ เอ ไอ ร่วมกัน นะครับ ก็คือการ reskill upskill นะครับสามสิบ tools ที่เมื่อกี้เป็นตัวอย่างโค้ชโออาจจะบอกว่าเฮ้ยมันมีสาม tool นะที่อาจจะช่วยแก้ปัญหา ได้อ่ะดีเลย แต่ถ้าสามคลาสนั้นไม่เหมาะก็ไปหาคลาสอื่น ก็แค่นั้นเอง
เออ
สุดท้ายครับก็คือ ต้องทำ use case สมมุติผมเลือกมาเรื่องของการบริหารจัดการสต็อกแล้วกัน
ครับ
เพราะว่าตอนนี้อาจจะขายของยากขายของไม่ออก เรามาลดต้นทุนด้านสต็อกดีกว่าสมมตินะครับ
อืม นะ
ผมก็บอกว่าเฮ้ยมันงั้นมาทำการจัดซื้อเรื่องของ inventory เรื่องของบริหารจัดการสต็อก แล้วก็เรื่องของการระบายสต็อก ถามว่าเยอะไหมครับเยอะ แล้วมันจะเริ่มยังไง เริ่มทีละเรื่อง เริ่มทีละ use case ครับ
อืม
ไล่ลำดับความสำคัญ นะครับ ผมว่าเนี่ยหลักการเนี้ย practical จริง ๆ แล้วในในเอกสารเนี้ยจะมีตัวอย่าง สุดท้ายที่ผมอยากแชร์คือหลักการเนี้ย ใช้ยังไง มันมีมีข่าวนี้ข่าวดังมาก นะครับ ดังดังในช่วงสักสัปดาห์หนึ่งดังทั่วโลกเลย นะครับ ถ้าเป็นเรื่องของการเอา เอ ไอ มาใช้มันมีบริษัทหนึ่งครับ ชื่อ Duolingo
เออเกมเด็ก
อ่า
ใช่ไหมฮะ
ใช่คือการ
ที่ให้เด็กเล่นอ่า
เป็นเกมเด็กเป็นการเรียนรู้ด้านภาษาครับคือถ้า Duolingo เนี่ย ถ้าใครรู้จัก Khan Khan Academy เนี่ย
อ่าน Academy นะ
ก็คือเป็นแพลตฟอร์ม e-learning ที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ถ้าเรียนรู้ด้านภาษาภาษาเนี่ยทุกภาษามีในหลักสูตรกว่าร้อยภาษาเนี่ยนะครับ อันดับหนึ่งของโลกคือ Duolingo นะครับ มีร้อยกว่าภาษาให้เข้าไปเรียนเรียนฟรีด้วยนะ นะครับเรียนฟรีแล้วก็มีจ่ายเงินแต่ส่วนใหญ่คือเรียนฟรี
ใช่ใช่
มีผู้ใช้เนี่ยเกือบเกือบหกร้อยล้านคนละ เยอะมาก คือ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านคนนะครับ เมื่อสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ ประเด็นมีอย่างนี้ครับ ที่ผมอยากแชร์ก็คือว่าสมมุติเราเป็นโรงเรียนภาษาเหมือนกัน เป็นการสอนสอนออนไลน์เหมือนกัน มีอยู่เจ้าหนึ่งคล้ายๆ Duolingo แต่อาจจะเป็นสายอื่นเนาะเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ใช้คนละ
อืม
ซี อี โอ เปิดมาเลยบอกว่า ฉันจะเป็น เอ ไอ first company สมมติ สมมตินะฮะ Duolingo ทำไมต้องทำเพราะบอกว่าถ้าเขาไม่ทำเนี่ยนะครับ เดี๋ยวก็มีคนทำ <laughs> นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
แล้วกลับมาเรื่องเดิม สมมติผมยกตัวอย่างว่า identify บอกระบุซิขั้นตอนแรก Duolingo เนี่ยมีต้นทุนเยอะคือจากอะไรนะครับเขาต้องการลดต้นทุน เพราะว่าเขาเขาคิดว่าเขาไม่น่าจะแข่งขันได้ละ ใช่ไหมครับก็เลยบอกว่า ต้นทุนที่เยอะจริง ๆ เนี่ยนะครับ คือการผลิตคอร์สผลิตหลักสูตร นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับ กว่าจะผลิตได้ร้อยหลักสูตรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ต้องใช้เวลาเนี่ยสิบปี นะครับ พอใช้ เอ ไอ ฮะ นะครับ พอใช้ เอ ไอ ใช้เวลาใช้เวลาเพียงไม่กี่เดือนฮะได้เป็นร้อยหลักสูตรละ
อืม
อย่างเงี้ยนี่คือการลดสองก็คือว่าทำยังไง เพราะว่าองค์กรเนี้ยนะครับ ต้นทุนของเขาเนี่ยคือการผลิตหลักสูตร แล้วก็มีพนักงานเนี่ย full time แล้วก็ part time ทั่วโลกเลย เพราะต้องผลิตหลักสูตรพวกนี้ถูกไหมครับ นั้น Duolingo ทำยังไงบอกว่าเฮ้ย เขาจะเอา เอ ไอ เนี่ย นะครับ มาลดต้นทุนในการในเรื่องของการจัดจ้างพนักงานสัญญาจ้างหรือ contract นะครับเขาลดได้เนี่ย ตอนนี้เขาลดได้ สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับ
นะครับเขาลดได้ สิบเปอร์เซ็นต์สมมติเราเนี่ยไม่ต้องลงลึกว่า Duolingo ทำอะไรนะฮะเราใช้หลักคิดแบบนี้เลย หนึ่งก็คือปัญหาของธุรกิจหลักเราคืออะไร หรือโอกาสในการใช้ เอ ไอ มีอะไรบ้าง
เราจะไปใช้เรื่องอะไรจะมาเพิ่มยอดขายลดต้นทุนต้นทุนต้นทุนเรื่องอะไรอ่า
นะครับ ถู กต้อง ลดต้นทุน ถูกต้องมันเหมือนเราเราเราวินิจฉัยตัวเราเองอะองค์กรเรา
<coughs> ครับ
สองฮะระบุปลายทางเลย เดี๋ยวพึ่งระหว่างทางปลายทางก่อน วันนี้คุณรู้ต้นทางแล้ว สองคือระบุปลายทาง คุณจะเพิ่มยอดขายคุณลดต้นทุนของ Duolingo ครับบอกชัดเจนคืออยากผลิตคอร์สเพื่อตอบโจทย์คนทั้งโลกในต้นทุนเนี่ยนะครับที่น้อยลงและมีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม
นะครับ จะทำยังไงถ้าไม่ใช้ เอ ไอ ในยุคนี้ก็ต้องใช้ เอ ไอ สิบ สิบปีได้ร้อยคอร์สพอใช้ เอ ไอ ฮะหนึ่งปีได้เป็นร้อยคอร์สได้ได้ร้อยสี่สิบแปดหลักสูตรอย่างเงี้ย
โอ้โห
นะครับสามก็คือนี่คือได้ประสิทธิภาพกับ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 ในเรื่องของประสิทธิภาพใช่ไหมครับลดต้นทุนด้วย สุดท้ายคือ ลดในเรื่องของการจ้างงานนะครับการจ้างงานที่เป็น contract base ก่อน นะครับเริ่มที่
อืม
contract base ก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพอลดได้เสร็จเกิดอะไรขึ้นฮะเขาก็จะเริ่มบอกว่าฉันจะประกาศนโยบายแล้วเป็น Duolingo จะต้องเป็นบริษัทที่เป็น เอ ไอ first company หรือเป็นบริษัทที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ให้ได้ นะครับ
ครับ
ผมว่าโค้ชโอกับท่านผู้ฟังฟังถึงทุกวันนี้ทำถึงตอนนี้อาจจะคิดเหมือนกันเฮ้ยแล้วอย่างนี้คนก็ตกงานสิ งานพวกนี้ เอ ไอ ก็ยังต้องมีคนใช้อยู่ครับ แต่ประเด็นคือว่า
ยังต้องมีคนไปสั่ง เอ ไอ อีกที
ถูกต้องมาบริหารควบคุม เอ ไอ ดังนั้นสิ่งที่ต้องทำครับหนึ่งก็คือ ก็กลับมาเรื่องเดิม เราต้อง educate reskill upskill แต่ก่อนจะ reskill upskill คุณต้องรู้ก่อนคุณจะทำเพื่ออะไรนะไม่งั้นไปเรียนเนี่ยสามหมื่นห้าพันเครื่องมือไม่ต้องทำอาหารกินอย่างโค้ชโอโค้ชโอว่าใช่ไหมฮะแต่เราต้องรู้ก่อนเราจะต้องทำอะไร
ฮะฮะฮะ ใช่ใช่
เลิกใช้เครื่องมือที่ตอบโจทย์กับ pain point หรือการสร้างโอกาสกับเป้าหมายที่เราจะไปนะครับผมว่าเคส Duolingo เนี่ยผมว่าเข้าใจได้ง่ายดีนะครับว่าเฮ้ยมันไม่เกิดขึ้นกับสองฮะถ้าไม่ทำจะเป็นยังไง
อืม
ถ้าองค์กรคุณไม่ทำองค์กรอื่นเขาก็ทำ
ใช่
มัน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 ทำมันทำอะไรไม่ได้อะในเมื่อในเมื่อธุรกิจมันแข่งขันแบบนี้ถูกไหมครับ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องรู้คือเรารู้ก่อนปัญหาคืออะไรนะครับ แล้ววันนี้อย่างเช่นตอนเนี่ยที่โค้ชโอมาแชร์ตั้งแต่ตอนต้นรายการ ลงทุนทีเป็นแสนล้านบาท
แสนล้านใช่
ใช่ไหมครับแสนล้านบาทแสดงว่าอะไรอุตสาหกรรม เอ ไอ มันจะต้องเติบโตมากๆเลย ไม่งั้นใครจะมาลงเงินเป็นแสนล้านบาทถูกไหม
เออคือเขาลงทุนระดับนี้เนี่ยคงไม่ใช่เอาไว้เป็นแบบเซิร์ฟเวอร์เอาไว้เก็บข้อมูลภาครัฐอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
คงไม่ใช่หรอกครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเก็บข้อมูลข้อมูลภาครัฐเนี่ยมีคนทำเยอะอยู่แล้วถูกไหมครับ
<laughs> ครับ
มีหลายเจ้า เอ ดับเบิลยู เอส ของ Amazon ก็เข้ามา
ใช่ใช่
Google ก็เข้ามา ผู้ประกอบการท้องถิ่นของไทยก็มีหลายรายใช่ไหมครับที่ลงทุนลงทุน Data Center แต่คำคำถามคือทำไมต้องมาลงทุนอีกเม็ดเงินขนาดนี้ เพราะว่าอุตสาหกรรมด้านด้าน เอ ไอ เติบโตมันต้องใช้อะไรบ้างหนึ่ง เอ ไอ มันขับเคลื่อนไม่ได้ฮะถ้าไม่มี Infrastructure หรือโครงสร้างพื้นฐานสองไม่มีข้อมูลทำไม่ได้ฮะก็เลย
อืม
Data ต้องมีใช่ไหมครับสามก็คือเรื่องของ
ครับ
Cloud ใช่ไหมครับ อย่างที่เมื่อเช้าเนี่ยหรือเมื่อคืนเนี่ยนะครับ Google เพิ่งเปิดตัวกลับมาละไอ้ตัว Google Glasses อะ
แว่น อ่า
แว่นอัจฉริยะนะครับ เพราะว่าตอนนี้ เอ ไอ ฉลาดมากยิ่งขึ้น เอ ไอ สามารถเห็น
เห็นเห็นเห็นพี่มาร์คใส่บ่อยไงเห็นพี่มาร์คพี่มาร์คใส่
เห็นได้แล้ว
Ray-Ban บ่อยช่วงนี้
ใช่ใช่
อ่าพี่ก็เลยต้องต้อง Google ต้องยอมไม่ได้ละต้องมาบ้าง
ใช่
อ่า
แต่ตอนนี้สิ่งที่เห็นนะไอ้ตัว เอ ไอ ที่เห็น ตอนนี้ทราบไหมฮะเราใช้แทบคนถ้าใช้ใครใช้ ChatGPT ใช้ Claude ChatGemini เนี่ย ผมเชื่อเลยว่าใช้กันทุกคน คือการอัปโหลดไฟล์ อัปโหลดรูป หรือแม้กระทั่งให้ให้ เอ ไอ เนี่ยเห็นหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเรา
อืมใช่ใช่ใช่
แล้วช่วยคิดเลยว่าเนี่ยสมมุติแต่ผมเจออ่ะยกตัวอย่างนะเอาเอาไว้เรื่องซีเรียสเราเวลาจะหมดละสมมติตอนนี้มันมีราคาทองกับบิตคอยน์อ่ะสองเรื่องก่อนนะไม่เอาราคาหุ้นนะเฮ้ยตอนนี้เราจะซื้อหรือจะขายเราจะดอยหรือจะยังไงดีนะใช่ไหมครับบางทีฮะเราไม่รู้จะฟังใครคุณโยนไปเลยฮะคุณโยนกราฟคุณโยน
ฮะฮะ
portfolio เข้า ChatGPT อ่ะอาจจะเป็นเพื่อนคู่คิดคุณก็ได้นะ
อืม
ใช่ไหมครับแบบนี้เป็นต้นคือเขาเห็นคือเราโยนภาพเลยนะ capture screen เนี่ย
ครับ
capture screen เฮ้ยเราตอนนี้เราจะเราจะทำยังไงนะคุณอาจจะต้องใส่เขาเรียกว่า portfolio คุณข้อมูลเพิ่มเติมให้ เอ ไอ ช่วยแนะนำแต่อย่าไปเชื่อมันนะเพราะสุดท้ายเนี่ยคุณเสียเงิน
อืม
เอ ไอ ไม่ได้เสียด้วย
อ่าจริงจริงจริงเราเป็นคนเสียตังค์ให้เขา
คุณได้เงินคุณก็ไม่ได้แบ่ง เอ ไอ ดังนั้นคุณต้องบริหารจัดการพอร์ตตัวเองนี่ยกตัวอย่าง เอ ไอ เห็นเห็น แล้วผมก็ใช้บางครั้งเนี่ยผมเปิดเลยฮะเปิดให้เห็นหน้าจอเลย แล้วให้ เอ ไอ เนี่ย แนะนำแบบเรียลไทม์จะใช้ ChatGPT Gemini ใช้ Claude ได้หมดนะครับ
หรือหรือหรือใครใช้ Microsoft อยู่แล้วเนี่ยลง Microsoft Edge ตอนนี้
Microsoft Copilot ก็ได้
Copilot อ่าตัวเขาเรียกว่าตัว
ได้
basic เลยที่เครื่องคอมพิวเตอร์ที่เป็น พี ซี ทุกวันนี้มีอยู่แล้ว ยังไม่ต้องซื้ออ่าถ้ามีอยู่แล้วนะมี
ใช่ ใช่
Windows อยู่แล้วก็ใช้ Copilot ที่มันแถมมากับไอ้ตัวเนี่ยอะไรนะ เบราว์เซอร์มันชื่ออะไรนะ อยู่ๆก็ลืมอ่า Edge อ่า
Edge
Microsoft Edge นะก็จะกดปุ่ม Copilot ให้มันบอกเลยว่าตอนนี้หน้าจอมีเรื่องอะไรอยู่ช่วยแล้วถามต่อบนหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะ
ใช่ครับ นี่เรายังไม่พูดถึงค่ายของประเทศจีนนะ
อ่าใช่
ค่ายของประเทศจีนเนี่ย DeepSeek เอยหัวเว่ยเอยอาลีบาบาเอยมาทุกค่ายนะฮะ นะครับเนี่ยคือคือมันมันมันมาใกล้ตัวมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ครับ
นะครับดังนั้นอาจจะต้องมานั่งบอกว่าอัปเดตเนี่ยเราอาจจะมาอัปเดตกันเนี่ยทุกๆสัปดาห์นะครับวันธรรมดาก็จะเป็นช่วงเที่ยงกับโค้ชโอได้นะครับอัปเดตกันไปผมก็จะมาช่วย มาแชร์แล้วกัน
ครับ
นะครับว่าทริคหรือเทคนิคที่ผมใช้ในการใช้ เอ ไอ คืออะไรผมไม่ได้ใช้ทุกตัวเหมือนกันนะ
อ่า
สามหมื่นห้าพัน ตัวผมก็ไม่ไหวนะผมใช้ประมาณสักถ้าใช้บ่อยๆเนี่ยก็ประมาณสักเกือบสิบตัวถ้าใช้ในชีวิตประจำวันนะ นะครับดังนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นมีประโยชน์ในช่วงช่วงนี้นะครับก็น่าจะเป็นน่าน่าจะเป็นภาพรวมนะโค้ชโอนะว่า
ใช่ครับ
รายการเราทุกสัปดาห์ วันช่วงเที่ยงครึ่งนะครับในทุกวันพุธก็จะประมาณนี้อัปเดตเรื่องดิจิทัลเรื่องของ
ใช่
เอ ไอ เรื่องเทคนิค tool ต่างๆที่สามารถใช้ได้จริง
แล้วใครอยากจะรู้เรื่อง
นะครับ
tool ไหนเป็นพิเศษหรือว่าปัญหาแบบไหนที่อยากจะเอา เอ ไอ เข้ามาช่วยแก้นะครับหรือใช้ดิจิตอลเครื่องมือต่างๆไม่ต้องเป็น เอ ไอ ก็ได้นะครับปัญหาด้านด้านเทคโนโลยีที่จะช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้นปัญหาเรื่องเทคโนโลยีที่จะทำให้ธุรกิจคุณดีขึ้นเนี่ยใส่คำถามเข้ามานะครับเพราะว่ายังไงเนี่ย
ใช่
ไม่ว่าจะใช้อะไรก็ตามครับลูกค้าคือศูนย์กลาง ผู้ฟังอยากได้อะไรเราจะนำสิ่งนั้นมาฝากท่านผู้ฟังแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวสไลด์เดี๋ยวอาจารย์พจน์ธนพงษ์พันธ์จะเอาไปแปะไว้ที่ Facebook กับ
ใช่ใน Facebook กับ YouTube ในคอมเมนต์ให้ฮะในรายการ
YouTube รายการ ครับ